สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดกับเรื่องของไขมันต่อในตอนที่สองนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอด ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของแนวทางการทานอาหารเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีนะครับ ในตอนที่หนึ่งเนี่ยผมพูดเรื่องของโปรตีนไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมาพูดเรื่องของไขมันต่อนะครับ ว่าเราควรจะต้องทานอย่างไรนะครับ ไขมันทรานส์ ไขมันอิ่มตัวไม่อิ่มตัวเนี่ยแนวทางของการแพทย์มันเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพูดให้ฟังนะครับ ในเรื่องของไขมันนะครับ เราเวลาเรากินไขมันมานะครับ เวลาเก็บอยู่ในร่างกายเนี่ย มันจะเก็บอยู่ใน สารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์นะครับ ซึ่งตัวไตรกลีเซอไรด์เนี่ยมันประกอบด้วย ตัวกลีเซอรอลนะครับ แล้วก็กรดไขมันอีกสามตัวนะครับ มันเลยเรียกว่าไตรกลีเซอไรด์นะครับ ไตรก็คือย่อมาจากสามนะครับ ไตร เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีรูปรูปของกลีเซอรอลแล้วก็กรดไขมันอยู่นะครับ แล้วก็เก็บสะสมร่างกายรูปไตรกลีเซอไรด์นะครับ ไอ้กรดไขมันที่ว่าเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นกรดไขมันอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัวนะครับ เวลาเราพูดถึงกรดไขมันแล้วเราฟังว่าอิ่มตัวไม่อิ่มตัวคืออะไรเนี่ย มันเป็นสูตรของทางเคมีนะครับ คนทั่วไปฟังอาจจะงงนิดนึงนะครับ ก็คือว่าสูตรของมันเนี่ยมันก็จะมีตัวคาร์บอนนะครับ ที่มันมาต่อต่อต่อเอาแขนมาจับจับจับกันเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามันมันจับกันมันตัวคาร์บอนเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีแขนที่มันว่างยังไม่ได้จับใครนะครับ ตรงนั้นเนี่ยมันก็เรียกว่าไม่อิ่มตัวนะครับ แต่ถ้ามันใช้แขนคาร์บอนเนี่ยจับไฮโดรเจนจับจับจับไปหมดแล้วเนี่ย ตรงนั้นก็จะเรียกว่ามันอิ่มตัวนะครับ ก็คือความหมายคือประมาณนี้นะครับ ซึ่งภาพที่เห็นเนี่ยก็เป็นภาพของตัวไขมันนะครับ ที่จะประกอบด้วยกลีเซอรอลแล้วก็มีตัวกรดไขมันอีกสามตัวนะครับ คราวนี้ คำว่าไขมันอิ่มตัวเนี่ยมันต่างกับไขมันอิ่มตัวไม่อิ่มตัวตรงที่ว่า ถ้าเกิดว่าไขมันอิ่มตัวเนี่ยพวกนี้มันจะเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องนะครับ พวกนี้ก็เราจะเห็นพวกหนังหมูหนังไก่ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็พบได้ในพวกน้ำมันหมูน้ำมันมะพร้าวน้ำมันปาล์มนะครับ หรือในในรูปเนยนะครับชีสครีมพวกนี้อ่าพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะของไขมันอิ่มตัวนะครับ ถ้าไขมันไม่อิ่มตัวนะครับ พวกนี้มันก็จะเป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้องนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือได้จากพืชนะครับ แล้วไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยมันยังแบ่งเป็นเชิงเดี่ยวกับเชิงซ้อนอีกนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเชิงเดี่ยวเนี่ยมันก็จะมีแขนของมันที่มันยังว่างอยู่หนึ่งตำแหน่งนะครับ อันนี้เรียกเชิงเดี่ยว ถ้าแขนของมันมีไม่ว่างหลายตำแหน่งเนี่ยเราก็จะเรียกว่าเชิงซ้อนนะครับ โดยถ้าไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวเนี่ยเราก็พบได้ในพวกน้ำมันมะกอก น้ำมันคาโนล่า น้ำมันรำข้าว น้ำมันเมล็ดชานะครับ แต่ถ้าไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนเนี่ยเราจะพบได้ในพวกน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันรำข้าว น้ำมันงาอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนนะครับ ก็คือที่เราเจอในน้ำมันชนิดต่างๆนะครับ ก็คร่าวๆคืออิ่มตัวพบได้ในสัตว์ ไม่อิ่มตัวก็พบได้ในพืชนะครับ พอเรามาดูเรื่องของไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยเราพบว่า พอมันเป็นกลุ่มไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยมันเป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้องใช่ไหมครับเราก็มีการคิดว่าเออถ้าเราเติมไฮโดรเจนเนี่ยให้ตัวคาร์บอนเนี่ยในกรดไขมันเนี่ยมันจับกับไฮโดรเจนนะมันจะได้กลายเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องนะครับไม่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 เหลวๆอย่างเงี้ยนะครับเราเรียกว่าเป็นการเติมไฮโดรเจนเข้าไปบางส่วนซึ่งเราเรียกว่า partial hydrogenation นะครับกระบวนการนี้มันจะทำให้เกิดไขมันชนิดใหม่เกิดขึ้นซึ่งเราเรียกว่าไขมันทรานเกิดขึ้นนะครับไอตัวไขมันทรานเนี่ยก็คือเกิดจากการที่เราไปดัดแปลงโครงสร้างน้ำมันพืชนะครับหรือไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยด้วยการเติมไฮโดรเจนเข้าไปนั่นเองนะครับ แล้วพอเราเติมไปเนี่ยปุ๊บมันก็ทำให้ใน ลักษณะไขมันตรงนั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะคงตัวที่อุณหภูมิห้องนะครับทนความร้อนได้สูงแล้วก็ไม่เหม็นหืนนะครับมันฟังดูเอ๊ะเหมือนจะดีนะแล้วก็เก็บได้นานด้วยเอ้ยเออฟังดูเออมันก็ดีนี่นาเอามาใช้ในเนยเทียมเนยขาวครีมเทียมวิปครีมนะครับหรือเอามาใช้ทำเบเกอรี่เช่นขนมปังกรอบเค้กพายพัฟพวกเนี้ยเออมันฟังดูเออมันดูดีนะแต่พอหลังๆเราไปศึกษาเนี่ยเราพบว่าไอ้ไขมันทรานตัวเนี้ยที่เกิดจากกระบวนการที่เราเอาไปเติมไฮโดรเจนเข้าไปเนี่ยนะครับมันทำให้มีการเพิ่มไขมันพวก แอล ดี แอล ตัวที่ไม่ดีนะเพิ่มไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ลด เอช ดี แอล ลงนะครับทำให้เสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจโรคอ้วนเบาหวานแล้วก็มะเร็งด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไขมันทรานปัจจุบันเนี่ยเราจึง ไม่แนะนำให้ทานเลยนะครับหรือถ้าจำเป็นต้องทานให้น้อยที่สุดเลยนะครับหลายประเทศเนี่ยก็บางทีก็จะลดไขมันตรงนี้ออกไปแล้วนะครับเพราะว่าการที่เราทานพวกนี้เยอะเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับโรคไขมันแล้วก็โรคหลายๆอย่างเลยนะครับ อันนี้คือไขมันทรานนะครับเป็นไขมันที่มีการเติมไฮโดรเจนบางส่วนผ่านวิธีทางอุตสาหกรรมมานะครับซึ่งเป็นไขมันที่ไม่ดีนะ ในปี หนึ่งเก้าสองเก้า เนี่ยถ้าย้อนกลับไปเนี่ยคุณมีคุณหมอจอร์จเวิร์นะครับคุณหมอคนนี้เนี่ยเขาก็ทำการทดลองอันหนึ่งนะครับเอาหนูมาสองกลุ่มนะครับกินอาหารเหมือนกันทุกอย่างเลย แต่หนูกลุ่มหนึ่งไม่ได้กินไขมันนะครับ หนูอีกกลุ่มหนึ่งกินไขมัน พอเขาตามไปเนี่ยพบว่าหนูที่ไม่ได้กินไขมันนะผิวเนี่ยจะเป็นสะเก็ดสะเก็ดนะครับหางก็มีการอักเสบแดงเกิดขึ้นมาอุ้งเท้าก็บวมแดงแล้วก็น้ำหนักตัวก็ลดลงนะครับแล้วอยู่ได้ สามสี่ เดือนก็ตายนะครับในหนูกลุ่มนี้แม้จะกินอาหารทุกอย่างหมดเลยแต่ไม่กินไขมันอย่างเดียวนะครับ เขาก็เลยมาค้นพบว่าที่เสียชีวิตเนี่ยเพราะในไขมันเนี่ยมันมีกรดไขมันที่มีความจำเป็นกับร่างกายอยู่นะครับตัวนั้นชื่อไขมันลิโนเลอิกนะครับแล้วก็อัลฟาไลโนเลอินิกนะครับนะชื่อมันคล้ายๆกันนะครับลิโนเลอิกกับอัลฟาไลโนเลนิกนะครับซึ่งจำเป็นต้องใช้นะครับในร่างกายของมนุษย์เราเนี่ย ถ้าเกิดเราขาดตรงนี้ไปเลยนะครับเราพบว่าอายุสั้นนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้นในร่างกายนะครับซึ่งไอ้กรดไขมันที่ผมว่าเนี่ยมันก็คือเป็นกลุ่มของโอเมก้าทรีและโอเมก้าหกนั่นเองนะครับ พอเรามาดูกรดลิโนเลอิกก่อนนะครับ กลุ่มลิโนเลอิกเนี่ยมันเป็นกลุ่มโอเมก้าหกนะครับ ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของกรด arachidonic acid ได้นะครับทำให้สารมีสารพวก prostaglandin thromboxane leukotriene ขึ้นมา ซึ่งมันเป็นสารที่ทำให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้นในร่างกายนะครับ มันก็เป็นสารที่มีความจำเป็นในร่างกายของเรานะครับ แต่ข้อมูลหลังๆเนี่ยก็พบว่าไอ้ตัวเนี้ย ทานแล้วต้องทานคู่กับโอเมก้าสามด้วยนะ คือต้องทานทั้งโอเมก้าหกและโอเมก้าสามนะครับ ทานควบคู่กันโอเมก้าหกตัวนี้เนี่ยเราพบว่ามีมากในพวกน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันงา น้ำมันถั่วลิสงนะครับ น้ำมันข้าวโพด น้ำมันเมล็ดฝ้ายนะครับ หรือน้ำมันเมล็ดทานตะวัน คำฝอย น้ำมันอัลมอนด์ น้ำมันปลา พวกนี้ก็จะมีโอเมก้าหกเนี่ยที่มีอยู่นะครับ ในขณะที่กลุ่มโอเมก้าสามนะครับ เราเรียกว่ากรดไลโนเลนิกเนี่ย ตรงนี้ มันเป็นสารตั้งต้นของตัวที่ชื่อว่า ดี เอช เอ หรือ อี พี เอ นะครับ เราอาจจะเคยได้ยินโฆษณาแล้วเขาพูด ดี เอช เอ อี พี เอ เนี่ยก็คือเป็นมาจากโอเมก้าสามนั่นเองนะครับ เราเชื่อว่ามันเกี่ยวข้องกับสารสื่อประสาท แล้วก็สารอักเสบนะครับ แล้วเป็นโครงสร้างของผนังเซลล์ของเรานะครับ แล้วก็ช่วยในการลดการเกิดโรคหัวใจได้ด้วยนะครับ พวกนี้มันก็จะพบในน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันคาโนล่า หรือปลาที่มีไขมันสูงๆนะครับ เช่นปลาแซลมอน ปลาซาดีน ปลาแมคเคอเรล อย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้ก็จะมีโอเมก้าสามเยอะนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องกินทั้งโอเมก้าหกและโอเมก้าสามนะครับ ควบคู่กันไปด้วย มันเป็นสิ่งที่ สำคัญต่อร่างกายของเรานะครับ ตรงนี้ พอมาดูเรื่องของกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะครับ เราพบว่ากรดไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบสำคัญของเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ แล้วก็ตามปลอกเส้นประสาทต่างๆนะครับ ซึ่งอย่างเช่นกรดโอเลอิกตัวนี้มันก็เป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งจะพบในเนื้อเยื่อไขมันและตามอาหารธรรมชาติอยู่แล้ว จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเราต้องกินไขมันด้วยนะครับ ในน้ำมันมะกอกหรืออะโวคาโดเองนะครับ น้ำมันคาโนล่า น้ำมันอัลมอนด์ น้ำมันถั่วลิสงเนี่ย หรือว่าพวกหนังหมูหนังไก่พวกนี้ก็จะมี พวกกรดไขมันไม่อิ่มตัวตัวนี้อยู่นะครับ เพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทานด้วยนะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของกรดไขมันอิ่มตัวนะครับ เช่นกรดสเตียริกหรือกรดปามิติกนะครับ พวกนี้ถือว่าเป็นกรดไขมันอิ่มตัว เป็นกรดไขมันไม่จำเป็นนะครับ ที่ได้จากสัตว์นะครับ ก็คือร่างกายเนี่ยเราสามารถสร้างเองได้อยู่แล้วนะครับ พวกนี้จะมีอยู่ในไขมันสัตว์ เนื้อติดมันนะครับ น้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์มนะครับ แล้วพอกินเยอะๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มไปเพิ่ม แอล ดี แอล เพิ่มคอเลสเตอรอล เพิ่มความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจ แล้วก็ทำให้มีการอักเสบเรื้อรังของเส้นเลือดนะครับ พวกนี้เราเลยพยายามหลีกเลี่ยงพวกกลุ่มกรดไขมันอิ่มตัวนะครับ เราก็เลยหลีกเลี่ยงพวกไขมันสัตว์ พวกเนื้อติดมันอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดเพิ่ม แอล ดี แอล แล้วก็คอเลสเตอรอลในร่างกายเกิดขึ้นมานะครับ ไขมันทรานที่บอกไปแล้วนะครับ ว่ามันเป็นไขมันที่ผ่านกระบวนการอุตสาหกรรมนะครับ เพื่อทำให้มันจากของเหลวเนี่ยมันเป็นกึ่งแข็งนะครับ หรือไขมันแข็ง คราวนี้ถ้ากินเยอะๆมันจะสัมพันธ์กับ แอล ดี แอล แล้วก็ความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับ เราก็เลยแนะนำให้กินไขมันทรานเนี่ยให้น้อยลงนะครับ ตัวคอเลสเตอรอลเองเนี่ยมันก็จะเป็นไขมันกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ช่วยเรื่องของเยื่อหุ้มเซลล์ใช้ในการสร้างฮอร์โมนพวกสเตียรอยด์นะครับ น้ำดีแล้วก็วิตามินดีด้วย เพราะนั้นร่างกายเราก็ต้องมีการกินคอเลสเตอรอลนะครับ ไม่ไม่ใช่งดไปเลยนะครับ คือต้องมีการกินนะครับ เราจะพบได้พวกนี้ได้เยอะในเครื่องในไข่แดงหรือไขมันนมนะครับ แต่คนปกติแล้วเนี่ยเราก็จะกินไม่เกิน สามร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะครับ พอเรามีความรู้มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยความรู้กับคอเลสเตอรอลเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปตามเวลานะครับ เราพบว่าถ้าเราไปควบคุมการกินไขมันไม่อิ่มตัวนะครับ แล้วก็ ให้กินไขมันไม่อิ่มตัวให้เยอะ กินไขมันอิ่มตัวกับไขมันทรานให้น้อยลงเนี่ยเราพบว่าเราจะได้คอเลสเตอรอลจากอาหารตรงนั้นเนี่ยเพียงพออยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้เยอะเกินไป เพราะฉะนั้นคอเลสเตอรอลเนี่ยคิดเป็นหลังๆเลยนะครับ ไปกินตัวไขมันไม่อิ่มตัวให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงไขมันอิ่มตัวไขมันทราน แล้วตัวคอเลสเตอรอลเนี่ยมันจะน้อยลงเองนะครับ อันนี้คือคำแนะนำของเขานะครับ ถามว่าปกติแล้วเรากินไขมันเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครจำได้เรากิน โปรตีนในคลิปที่แล้วนะครับ ประมาณ สิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ไขมันเนี่ยเราบอกว่าควรจะกินเป็นสัดส่วนประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานรวมนะครับ ซึ่งโดยปกติเวลาผมสั่งให้คนไข้กินเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารที่ผมสั่งนะครับ โดยสมาคมอาหารอเมริกาเนี่ยในช่วงปี สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบห้า เนี่ยเขาก็บอกว่าให้ทานพลังงานจากไขมันเนี่ย โดยถ้าเป็นไขมันอิ่มตัวนะต้องน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานรวมทั้งหมดนะครับอาการคำแนะนำตั้งแต่ สอง ขวบเลยนะครับว่าไขมันอิ่มตัวเนี่ยก็ถือว่ามันไม่ดีนะครับ ก็ไม่ควรจะกินเยอะ เราควรจะทานโอเมก้า สาม โอเมก้า หก นะครับ แล้วก็ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนหรือเชิงเดี่ยวเนี่ยแทนไขมันอิ่มตัวนะครับ ตรงนี้ให้ทานแทน แล้วก็เลี่ยงคาร์โบไฮเดรตที่ขัดสีนะครับ เช่นพวกน้ำตาลทราย ธัญพืชขัดสีพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ เลี่ยงอาหารทอดใช้การนึ่งแทน หรือการต้มแทนนะครับ ก็จะลดไขมันส่วนเกินได้นะครับ เวลาเจอหนังสัตว์ก็เอาหนังสัตว์ออก ลดของหวาน ลดขนมขบเคี้ยวลงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการลดเรื่องของไขมันที่ไม่จำเป็นลงนะครับ ก็เรื่องของไขมันเนี่ยเราก็จะกินอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านะครับ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงพวกไขมันทราน ไขมัน อิ่มตัวนะครับ ไปทานกลุ่มไขมันไม่อิ่มตัวนั่นเองนะครับครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ